พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ในหนังสือเล่มแรกเลยครับของพระคำพระเจ้านะครับ ปฐมกาลพี่น้อง ปฐมกาลบทที่ สี่สิบห้า นะครับ ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ สิบเอ็ด พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับ เราเปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับ ปฐมกาลบทที่ สี่สิบห้า นะครับ ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ สิบเอ็ด ครับ ผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปฐมกาลบทที่ สี่สิบห้า ครับ ข้อที่ สาม ครับ โยเซฟบอกกับพวกพี่น้องว่า ฉันคือโยเซฟ พ่อของฉันยังมีชีวิตอยู่หรือ ส่วนพวกพี่น้องไม่รู้ว่าจะตอบอะไร เพราะตกใจกลัวที่อยู่ต่อหน้าท่าน โยเซฟจึงบอกกับพวกพี่ชายว่าเข้ามาใกล้ฉัน พวกเขาก็เข้ามาใกล้ แล้วท่านว่า ฉันคือโยเซฟน้องที่พวกพี่ขายมายังอียิปต์ แต่บัดนี้อย่าเสียใจไปเลย อย่าโกรธตัวเองที่ขายฉันมาที่นี่ เพราะว่าพระเจ้าทรงใช้ฉันให้มาก่อนหน้าพวกพี่ เพื่อจะได้ช่วยชีวิต เพราะมีการกันดารอาหารในแผ่นดินสองปีแล้ว และยังจะมีอีกห้าปีจะไม่มีการไถนาหรือเก็บเกี่ยวเลย พระเจ้าทรงใช้ฉันมาก่อนพวกพี่ เพื่อสงวนคนที่เหลืออยู่ส่วนหนึ่งบนแผ่นดินไว้ให้กับพวกพี่ และช่วยชีวิตพวกพี่ไว้ด้วยการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นไม่ใช่พี่เป็นผู้ให้ฉันมาที่นี่ แต่พระเจ้าทรงให้มา พระองค์ทรงให้ฉันเป็นเหมือนดังฟาโรห์บิดาฟาโรห์เป็นเจ้านายในราชวังทั้งสิ้น และเป็นผู้ปกครองแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมด รีบขึ้นไปหาบิดาฉัน และให้พวกพี่บอกท่านว่าโยเซฟบุตรของพ่อพูดดังนี้ว่า พระเจ้าทรงให้ลูกเป็นเจ้านายเหนืออียิปต์ทั้งสิ้น ขอลงมาหาลูกอย่าได้ช้า พ่อจะได้อาศัยอยู่ในดินแดนโกเชน และพ่อจะได้อยู่ใกล้ลูก ทั้งตัวพ่อกับลูกหลานและฝูงแพะแกะฝูงโคและทรัพย์ทั้งหมดของพ่อ ลูกจะเลี้ยงดูพ่อที่นั่น เพราะยังมีการกันดารอาหารอีกห้าปี เพื่อไม่ให้พ่อและครอบครัวของพ่อและทุกคนที่พ่อมีอยู่ยากจนลง พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้านี้ครับ กลับมาอยู่ที่เรื่องราวของโยเซฟนะครับ โยเซฟที่ลูกของยาโคบนะครับ และถูกบรรดาพี่ชายต่างมารดาด้วยนะครับ ริษยานะ แล้วก็วันหนึ่งนะครับ ก็จับนะครับ ตกไปในบ่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ถูกขายไปเป็นทาสนะครับ แล้วก็ไปขายเป็นทาสในอียิปต์ แล้วก็ผ่านเรื่องราวมากมายครับ จนในที่สุดนะ โยเซฟที่อยู่ในอียิปต์นะครับ กลับกลายขึ้นมาเป็น เรียกว่าเป็นเบอร์สองนะครับ รองจากฟาโรห์นะ ดูแลอียิปต์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้อียิปต์ ใช้ตัวท่านนี้นะครับ ในการช่วยเหลือการกันดารอาหารที่เกิดขึ้นครั้งใหญ่ทั่วโลกเลยนะครับนะ เจ็ดปีนะ ทำให้อิสราเอลหรือยาโคบนะครับ รอดจากการกันดารอาหารนะครับ และพงศ์พันธุ์ของท่านเจริญเติบโตขึ้นในอียิปต์ในเวลาต่อมาพี่น้องครับ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้สอนเราหลายเรื่องมากเลยพี่น้อง ในเรื่องแรกคือในภาพเล็กนะครับ เราเห็นครอบครัวในชีวิตครอบครัวที่โยเซฟนั้นยินดีให้อภัยพี่ชายครับ ท่านให้อภัยได้เพราะท่านรู้ว่านี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าพี่น้อง พี่น้องหลายครั้งเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยเซฟนะครับ โยเซฟเลือกได้ครับ ที่จะขมขื่นใจ เลือกที่จะเก็บความเครียดแค้นชิงชังกับพี่ชายนะครับ เลือกได้ครับ แต่โยเซฟไม่ทำแบบนั้น เพราะอะไรครับ พระ พระคัมภีร์บอกนะครับว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับโยเซฟ พี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา อยู่กับผู้เชื่อนะครับ เรามีมุมมองใหม่พี่น้อง มุมมองเราคือมุมมองของพระเจ้าครับ เพราะพระเจ้าสถิตกับเรา พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าสำแดงน้ำพระทัยของพระองค์กับเรา พระเจ้าสำแดงพระประสงค์ของพระองค์กับเราครับ แม้เกิดเรื่องเลวร้ายกับผู้เชื่อ ที่มีพระเจ้าอยู่ด้วย ที่มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้านะครับ เขามีมุมมองของพระเจ้าครับ ในความเลวร้ายที่เกิดขึ้น เขารู้ครับ ว่าการที่พี่ชายเขาอิจฉาริษยาเขา สุดท้ายแล้วเนี่ย พระหัตถ์พระเจ้าอยู่ที่นั่น และพระเจ้าควบคุมดูแลอยู่ แม้เขาจะยากลำบากหลายปีนะครับ ขมขื่นใจละจากจากคุณพ่อยาโคบที่รักเขามาก ลูกคนเล็กนะครับ พระเจ้ารัก นอกจากเบนยามินแล้วนะครับนะ เป็นลูกที่ยาโคบรัก มีตอนเขาอายุเยอะนะครับนะดังนั้นโยเซฟจึงเป็นคนที่มีพระเจ้าอยู่ด้วยครับ โยเซฟให้อภัยได้ ในสิ่งเลวร้ายที่พี่ชายทำครับ เป็นภาพความสวยงามที่เกิดขึ้นนะในการยกโทษการให้อภัย และความจริงอันนี้ก็เป็นภาพของสะท้อนถึงพระกิตติคุณด้วยนะครับ เพราะพระกิตติคุณของพระเยซูที่เข้ามา คือการรับการให้อภัย การให้อภัยและการคืนดีครับพี่น้อง เหมือนอย่างที่โยเซฟนั้นยินดีที่จะให้อภัยพี่ชายและคืนดีครับกับพี่ชายที่ทำร้ายตัวเอง ถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตเลยนะครับ ในเวลานั้นนะพี่น้องครับ โยเซฟให้อภัย และโยเซฟมีมุมมองใหม่ครับ มุมมองจากพระเจ้า ว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการพระเจ้า เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าครับ ที่จะช่วยอิสราเอลนั้นให้รอดจากภัยกันดารอาหาร เป็นการจัดเตรียมของพระเจ้า นั่นคือภาพใหญ่ภาพที่สองครับ นอกจากภาพย่อยในครอบครัวแล้วนะครับ ภาพที่สองครับ เราเห็นพระเจ้าจัดเตรียมพี่น้อง แผนการความรอดของพระเจ้า ปฐมกาลนะครับ เริ่มต้นฉากอลังการนะครับ การทรงสร้างฉากยิ่งใหญ่ น้ำท่วมโลกนะครับ เราเห็นภาพนะครับ กลับมาโฟกัสในตอนครึ่งเล่มหลังนะ โฟกัสที่ชายคนหนึ่งคืออับราฮัม คนเล็กๆ แล้วมาโฟกัสที่วงศาคณาญาติของท่าน เพราะพระเจ้าเลือกอับราฮัมครับ และพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมนั้นจะนำมาซึ่งแผนการความรอดของพระเจ้าที่สำเร็จในพระเยซูคริสต์เจ้า ผ่านพงศ์พันธุ์ของยาโคบนี่แหละครับ หรืออิสราเอลนะ ชนชาติที่พระเจ้าเลือกไว้ แน่นอนครับ โยเซฟอยู่ในเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งครับ ที่พระเจ้าใช้เพื่อให้อิสราเอลนั้นได้รับความรอดจากการกันดารอาหาร เพื่อที่พงศ์พันธุ์ของเขานั้นจะยังคงอยู่ต่อไปนะ จนกระทั่งแผนการความรอดของพระเจ้าสำเร็จหลายพันปีผ่านมาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นี่จึงเป็นแผนเราจะเห็นแผนการความรอดของพระเจ้าครับ ทำงานผ่านครอบครัวเล็กๆเหล่านี้แหละครับ ทำงานผ่านการยกโทษ การให้อภัยและการคืนดี วันนั้นถ้าโยเซฟขมขื่นใจไม่ให้อภัยไม่คืนดี อิสราเอลไม่เหลือนะพี่น้องครับ อดตาย นะพงพันธุ์ของพระเจ้าไม่รู้อยู่ไหนแล้ว แต่เพราะการยกโทษการให้อภัยและการคืนดีของโยเซฟครับได้ช่วยเหลือคนอีกเป็นร้อยเป็นพันคน และแน่นอนครับพงพันธุ์ความรอดนั้นก็ผ่าน เหตุการณ์ของท่านด้วยพี่น้องเราเห็นพระเจ้านะครับทำงานในภาพใหญ่ พระเจ้าก็ทำงานในภาพเล็กด้วยพี่น้องเป็นความสวยงามมากครับทั้งภาพไมโครและภาพแมกโครภาพเล็กและภาพใหญ่ พระเจ้าของเราเป็นผู้ที่ควบคุมดูแลทุกอย่าง นะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะพี่น้องครับนะขอบคุณพระเจ้านะครับนี่จึงเป็น สิ่งที่สอนเรานะพี่น้องครับในชีวิตของเรานะครับ ว่าเมื่อไรก็ตามครับที่เราอยู่ในแผนการน้ำพระทัยพระเจ้า นะเหตุการณ์เลวร้ายให้เรามองด้วยมุมมองสายตาของพระเจ้าครับ นะพระประสงค์ของพระเจ้าเมื่อเรามีมุมมองด้วยของพระเจ้านะครับเรายินดีที่จะให้อภัยยกโทษครับพี่น้อง และเราสามารถที่จะการยกโทษและการให้อภัยของเรานั้นอยู่ในแผนการความรอดที่พระเจ้าเตรียมไว้ด้วยครับหยิบยื่นมาให้สำหรับคนที่อยู่รอบตัวเราด้วยพี่น้องครับให้เราเป็น เหมือนโยเซฟนะพี่น้องครับนะที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา นะและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า นะและนำการคืนดีนำการยกโทษและการให้อภัยเพราะนี่คือพันธกิจของพระเยซูครับข่าวดีข่าวประเสริฐ ที่พระเยซูมาหยิบยื่นให้กับเราครับในฐานะผู้เชื่อ อาเมนนะครับเพราะนั่นจะนำมาซึ่งชีวิตครับและชีวิตที่ครบบริบูรณ์คือข่าวประเสริฐของพระเยซูขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องราวของโยเซฟเรื่องราวที่สวยงาม ที่โยเซฟนั้นไม่เลือกที่จะขมขื่นใจไม่เลือกที่จะเคียดแค้นชิงชังพี่ของตนเอง โยเซฟเลือกทางของพระเจ้าเลือกพระประสงค์ของพระเจ้าคือการยกโทษให้อภัย และคืนดีเพื่อที่จะนำมาซึ่งชีวิตและแผนการความรอดของพระเจ้านั้นสำเร็จ ผ่านชีวิตของท่านพระเจ้าลูกอธิษฐานที่เราจะมีหัวใจแบบโยเซฟ มีมุมมองของพระเจ้าในชีวิตของลูกและพระเจ้าสถิตกับลูกเหมือนที่พระเจ้าสถิตอยู่กับโยเซฟพระบิดาขอบคุณพระองค์เจ้าที่ลูกรู้ว่าชีวิตของลูกนั้นพระเจ้าทรงใช้การได้ให้มีส่วนในแผนการความรอดของพระองค์ผ่านพันธกิจของการยกโทษคืนดีและให้อภัยอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องหัวหัวใจของพันธกิจ ข่าวดีข่าวประเสริฐของพระเยซูนะครับคือพันธกิจของการคืนดีครับอย่างที่อาจารย์เปาโลได้บอกนะครับ ในพันธสัญญาใหม่ นะให้เรานั้นยังคงสืบสานพันธกิจนี้นะครับประกาศข่าวดี ของการยกโทษคืนดีและให้อภัยพี่น้องครับวันนี้มีใครไหมครับในชีวิตของเราที่เรานั้นยังเครียดแค้นชิงชังและยังไม่ให้อภัย วันนี้พระคำของพระเจ้ามาเตือนเรานะพี่น้องครับ ให้เรายกโทษให้อภัยและคืนดีครับเพราะนั่นคือทางของชีวิตครับ ทางของความรอดให้ความรอดของพระเจ้าทำงานผ่านเรานะพี่น้องครับ ผ่านการยกโทษคืนดีและให้อภัยครับนะเพื่อที่ความรอดนั้นจะอยู่กับคนคนนั้นครับที่เรายกโทษให้อภัยเขาขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับ